มาดูคันนี้ต่อนะครับผม Nissan D-MAX คอมเร็วตัวแรกนะครับผมคันนี้อาการแบบมาอย่างงงอ่ะ แบบว่าเปิดฝากระปุกน้ำมัน power มาครับเนี่ยฝาเนี้ย อุ้ย
เอ้ย
โทษครับโทษครับ
แอบศูนย์มาครับ หัวฉีดด้วย ชุดซ่อมหัวฉีด
ดูดิ ปกติต้องเป็นสีแดงใช่ไหมอันนี้เป็นแบบสีดำเลยครับ พอแบบควักมาดมเท่านั้นแหละ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ควักมาดมอย่างเงี้ยครับ เนี้ยรู้เลยน้ำมันเครื่อง แรกก็งงเลยน้ำมันเครื่องมันเข้าไปได้ยังไงครับผมนี่เลยก็เลยให้ช่างตรวจเช็คดูนะครับผม ไปกันใหญ่แล้ว น้ำมันเครื่องเข้าไปอยู่ในปั๊ม power นะครับผมเกิดจากซีลข้างในเสื่อมสภาพนะครับผมทำให้ แรงดันของน้ำมันเครื่องเข้ามาอยู่ในน้ำมัน power นะครับนี่เราก็เสนอลูกค้าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครมีอาการนี้นะก็ลองตรวจเช็คตัวปั๊มนี้ดูนะครับผม เสื่อมรั่ว แน่นอนนะครับอันนี้เราก็กระปุกมันเก่านะเราก็เสนอเปลี่ยนด้วย แล้วก็อันนี้ก็เป็น เปลี่ยนนะครับแล้วก็มีอาการหัวฉีดรั่วด้วยนะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คอื่นๆให้นะอันนี้รถวิ่งงานนะครับ น่าจะวิ่งไป5 ล้านโลได้แล้วครับผมถือว่ายังใช้ดีอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเรา ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปเทสกันนะครับผม
Girls get down on the floor, on the floor.